เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะและวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณปภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
วันนี้เรื่องราวที่เราจะคุยกันก็หนีไม่พ้นการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะแต่จะเป็นมุมเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบที่เรามานำเสนอกันให้คุณธนภัทรลองอธิบายตรงนี้เป็นพื้นฐานอีกนิดนึงดีไหมคะ
ได้ครับจากที่เราเคยฟังฟังกันมาแล้วนะครับลักษณะการตรวจสอบหลักของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยสามประเภทด้วยกันนะครับก็ได้แก่การตรวจสอบการเงินการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายและการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานนะครับแต่ในทุกๆลักษณะการตรวจสอบครับก็จะมีพื้นฐานมาจากการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายก็คือหน่วยรับตรวจเนี่ยจะต้องทำให้ถูกต้องตามที่กฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็แบบแผนการปฏิบัติราชการนะครับถ้าคุณทำถูกต้องแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุณทำถูกโดยส่วนใหญ่แล้วล่ะครับสำหรับเรื่องความเหมาะสมความคุ้มค่าเนี่ยอาจจะเป็นส่วนต่อไปที่จะต้องพิจารณานะครับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับจึงนำประเด็นของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงระเบียบเกี่ยวกับการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายขึ้นใหม่นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยที่มันเป็นพื้นฐานของการตรวจสอบเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็คุณผู้ฟังอาจจะเคยสงสัยนะครับว่ามันมีเรื่องร้องเรียนบางกรณีเนี่ยที่อาจจะรับไว้ตรวจหรือไม่รับไว้ตรวจสอบนะครับเราจะมาดูกันว่ามันมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับแล้วเราตรวจแล้วเราจะดำเนินการอย่างไรกับเรื่องเหล่านั้นนะครับโดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณอรุณสังทองผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราประเด็นวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนันประภัสครับผม สวัสดีครับท่านผู้รับฟังรายการทุกท่านครับผม
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณธนภัทรก็มีการแบบเขาเรียกว่าโปรยโปรยให้เห็นว่าลักษณะของการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็จะมีทั้งการตรวจสอบการเงิน การตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วก็การตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพ ซึ่งเรานำเรื่องของการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ตามโครงการต่างๆเนี่ยมานำเสนอในรายการค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่วันนี้เรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นหัวข้อหนึ่งเลยของการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน อธิบายความหมายของคำนี้ก่อนดีไหมคะว่าการปฏิบัติตามกฎหมายคืออะไรยังไงคะ
ครับได้ครับผมครับก็จริงๆแล้วในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นภารกิจหน้าที่ที่สำคัญของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินประเภทหนึ่งประชาชนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเรื่องการตรวจสอบของสากลซึ่งเป็นการตรวจสอบด้านหนึ่งในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า compliance audit นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบของสงสงเนี่ยเราจะตรวจสอบทั้งเรื่องการจัดเก็บรายได้การตรวจสอบการรับเงินการใช้จ่ายเงินการเก็บรักษาเงินการใช้ประโยชน์หรือการบริหารทรัพย์สินสิทธิ์หรือประโยชน์ต่างๆของหน่วยรับตรวจหรือที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยรับตรวจเนี่ยว่าในส่วนของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเราก็จะตรวจสอบเพื่อให้เราทราบว่าการปฏิบัติงานของเจ้าที่ของหน่วยรับตรวจเนี่ยมีการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบแบบแผนมติคณะรัฐมนตรีหรือแบบแผนของทางราชการหรือไม่อย่างไรครับผมสำหรับความสำคัญของเรื่องนี้ก็จริงๆแล้วการตรวจสอบประเภทนี้ก็อาจจะอยู่ในสองเรื่องนะคือในส่วนของการตรวจสอบในลักษณะของการป้องกันความเสียหายเพราะว่าอย่างที่เราได้รับทราบมาเป็นประจำว่าในหน่วยรับตรวจต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องร้องเรียนในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆมากมายครับผมในส่วนสตงก็จะมีส่วนช่วยในการป้องกันความเสียหายจากการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยซึ่งถ้าดั้งเดิมเนี่ยถ้าเราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราพบว่ามันมีข้อบกพร่องทางสตงก็จะแนะนำแต่ว่าถ้ามันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีกระบวนการต่อๆไปกระบวนการอาจจะส่งให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบในการตรวจสอบทุจริตเนี่ยดำเนินการต่อไปครับผมนี่ก็จะเป็นในเรื่องของที่มาเรื่องความหมายหรือว่าความสำคัญของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายครับผม
ครับ การตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ก็ไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะเพียงด้านการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเดียวนะครับ ก็ยังมีด้านการรับเงินการใช้ทรัพย์สินต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้อยากจะสอบถามท่านผู้ตรวจครับว่าเรื่องหรือประเด็นใดที่สตงครับจะรับไว้พิจารณาเป็นการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายครับ
ครับได้ครับผมก็จริงๆแล้วประชาชนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าสตงเนี่ยถ้าจะไปตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายหรือว่าการตรวจสอบการทุจริตเนี่ยเนื่องจากมีเรื่องสืบเนื่องมาจากการร้องเรียนของประชาชนหรือว่าผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์แต่จริงๆแล้วก็ต้องเรียนทำความเข้าใจทั่วๆไปจริงๆแล้วหน้าที่ของสตงเนี่ยเราไม่ได้ตรวจเฉพาะการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยที่มาจากเรื่องร้องเรียน ที่มาของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายในปัจจุบันของสตงเนี่ยจะมีด้วยกันหลายช่องทางครับผมที่สำคัญสำคัญด้วยกันก็จะมีสี่ช่องทางด้วยกันครับผมก็คือในส่วนของช่องทางแรกเนี่ยก็แน่นอนแหละถ้าเป็นเรื่องที่จะมาจากการร้องเรียนอันนี้ก็เราจะได้ประโยชน์จากประชาชนรายการวันนี้ก็อยากจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
หน่วยรับตรวจเนี่ยปีปีหนึ่งงบประมาณค่อนข้างเยอะการที่สตงจะลงไปตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยจะคัดเลือกยังไงเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเพราะนั้นถ้ามีมันมีเบาะแสมีมีเรื่องร้องเรียนมาจากประชาชนก็ดีหรือว่าผู้ที่รู้เห็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าเห็นว่าการปฏิบัติงานของเจ้าที่ของหน่วยรับตรวจเนี่ยไม่โปร่งใสไม่ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการอันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งเรียกว่าเป็นแค่ช่องทางเดียวครับผมช่องทางแรกก็คือช่องทางแรกเนี่ยประชาชนต่างๆหรือผู้ที่พบเห็นเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็สามารถร้องเรียนมาที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพียงการช่องทางแรกแต่ช่องทางหลักๆอีก สองสาม ช่องทางเนี่ยผมอยากเรียนนอกจากเรื่องร้องเรียนแล้วเนี่ยสตงก็ปกติเนี่ยเราเข้าไปตรวจ เอฟ เอ ก็คือการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกฎหมายกำหนดให้เราต้องตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันแรกของปีงบประมาณเนี่ยเพราะฉะนั้นในการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มรายการต่างๆกิจกรรมของหน่วยรับตรวจเนี่ยขึ้นมาตรวจสอบว่ามันเป็นไปตามแม่บทของรายงานการเงินหรือไม่แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าที่ของเราเนี่ยจากการตรวจสอบรายงานการเงินเนี่ยก็อาจจะไปพบข้อบกพร่องในช่วงที่การตรวจสอบรายงานการเงินตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสามารถรับเข้ามาตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายต่อก็คือมาขยายผลหรือว่าตรวจสอบในเชิงลึกในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายต่อไปได้ครับผม
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนใหญ่ก็ต้องเรียกว่าเป็นส่วนใหญ่ของการตรวจสอบของสตงในเรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายวันนี้ก็ได้นะครับผมนั่นก็คือสตงจะคัดเลือกเรื่องมาจากการประเมินความเสี่ยงอย่างที่บอกแล้วว่าปีปีหนึ่งงบประมาณของแผ่นดินเนี่ยเฉพาะเงินงบประมาณเนี่ยมันก็เป็นล้านล้านบาทแล้ว
ครับ
ยังไม่รวมเงินนอกงบประมาณอีกมหาศาลต่างๆเหล่านี้การที่สตงจะไปตรวจทั้งหมดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยสตงจะใช้วิธีการประเมินความเสี่ยงประเมินความเสี่ยงเพื่ออะไรครับผมเพื่อคัดเลือกหน่วยรับตรวจที่มันมีความเสี่ยงเมื่อได้หน่วยรับตรวจที่มันมีความเสี่ยงแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นการคัดเลือกสัญญาโครงการหรือกิจกรรมขึ้นมาว่ากิจกรรมโครงการหรือสัญญาไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการตรงนี้เมื่อเราประเมินความเสี่ยงแล้วทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็จะมีหลักเกณฑ์ในการประเมินความเสี่ยงให้เจ้าที่ของเราเนี่ยได้ปฏิบัติถ้าพบว่าหน่วยไหนหรือว่ากิจกรรมงานโครงการหรือว่าสัญญาไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงสตงก็จะเลือกเอามาเลือกเข้ามาเพื่อจะรับไว้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายครับผม แล้วก็ประการสุดท้ายเป็นกรณีที่ท่านผู้ว่าการท่านก็อาจจะมีการสั่งมาเฉพาะกรณีถ้าท่านไปทราบข่าวหรือไปไปพบเบาะแสอะไรต่างๆเนี่ยท่านอาจจะสั่งให้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเป็นเฉพาะกรณีหรือว่าเป็นเรื่องที่ท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยกำหนดไว้ในแผนการตรวจสอบประจำปีครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่มาสี่สี่ประเภทของเรื่องที่เราจะรับไว้ตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างกรณีของเรื่องตรวจสอบที่มาจากเรื่องร้องเรียนน่ะนะคะ ทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินรับพิจารณาตรวจสอบทุกเรื่องไหม มันมีเกณฑ์ในการรับหรือว่าไม่รับเรื่องในการตรวจสอบตรงนี้ยังไงเหรอคะ
ครับผมสำหรับกรณีเรื่องการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่มาจากเรื่องร้องเรียนประชาชนหรือว่าผู้ที่พบเห็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเวลาผู้คนจะร้องเนี่ยส่วนใหญ่เราจะร้องกันมาพร้อมกันทีเดียวทุกหน่วยงานของหน่วยงานการตรวจสอบเนี่ย เพราะนั้นก็จะเห็นว่าเรื่องร้องเรียนต่างๆที่ร้องเรียนเข้ามาในสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะร้องมาจากทุกภูมิภาคร้องเข้ามาที่หน่วยราชการในส่วนกลางแล้วก็ร้องเข้ามาที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดต่างๆเหล่านี้จะเห็นว่าปีหนึ่งอย่างผมอยู่ในส่วนภูมิภาคเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะพบว่าจะมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะในแต่ละภูมิภาคเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เรื่องต่อปีครับผมเห็นไหมครับผมว่าเยอะไหมครับผมเยอะ
อืม เยอะมากครับ
แต่ว่าบุคลากรของเราเนี่ยมีจำกัดเพราะนั้นเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยผู้ร้องเรียนเนี่ยมันมีหลายประเภทคนที่ร้องเรียนเข้ามามีหลายประเภทครับผมหนึ่งประชาชนที่เขารู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาต้องการจะให้เราตรวจสอบส่วนที่สองท่านจะเห็นว่าเวลามีการแต่งตั้งโยกย้ายมีการเลื่อนตำแหน่งอะไรต่างๆเป็นไงครับผมก็จะมีการร้องกันเข้ามาครับผมจะมีการร้องเรียนเข้ามา หรือว่าส่วนที่สามเวลากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆเวลาผู้เสนอราคาเนี่ยท่านไม่พอใจท่านเห็นว่าของท่านน่ะงานของท่านท่านไม่ได้รับเนี่ยท่านก็มักจะร้องเรียนเข้ามาจะเห็นว่าเรื่องร้องเรียนเนี่ยจะเข้ามามหาศาลมากมายเพราะนั้นสตงไม่สามารถที่จะตรวจสอบเรื่องร้องเรียนได้ทั้งหมดเพราะนั้นเราจึงต้องมีกระบวนการในการกลั่นกรองเรื่องร้องเรียนครับผมเราก็ต้องกำหนดหลักเกณฑ์กำหนดหลักเกณฑ์ในการที่เราจะรับเรื่องร้องเรียนเข้ามาตรวจสอบครับผม หลักเกณฑ์ในการรับเรื่องร้องเรียนของเราเนี่ย ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญสำคัญอยู่ด้วยกันสี่หลักเกณฑ์ครับผม ประการแรกเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องดูว่าเรื่องนั้นน่ะมันอยู่ในหน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินหรือเปล่าครับ นี่เป็นประการแรกเลยเพราะว่าเราต้องดูก่อนเรื่องอยู่ในอำนาจไหมถ้าเรื่องอยู่ในอำนาจประการต่อมาเนี่ยเราก็จะดูว่าแล้วเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นมานานหรือยังอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่สองที่เราจะกลั่นกรองเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางครั้งผู้ร้องเรียนร้องเรียนเรื่องย้อนหลังลงไปสิบปีย้อนหลังลงไปเกินกว่าห้าปีย้อนหลังขึ้นไปเนี่ยเป็นไงครับผมมันจะเป็นเรื่องที่ยากในการตรวจสอบเพราะว่าพยานหลักฐานต่ๆเนี่ยของหน่วยรับตรวจเนี่ยมันอาจจะถูกทำลายหรือว่าอาจจะสูญหายไปแล้วเพราะนั้นเราจึงตั้งหลักเกณฑ์ไว้โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราจะรับเรื่องที่ไม่เกินห้าปีนับจากเกิดเหตุที่จะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราจะรับไว้ตรวจสอบครับผม
ครับ
กับประการสำคัญประการที่สามหลักเกณฑ์ประการที่สามเนี่ยเรื่องร้องเรียนเนี่ยอย่างน้อยๆควรระบุชื่อตำแหน่งของเจ้าที่ผู้รับตรวจให้ชัดเจนขึ้นมาหรือว่าไม่ระบุชื่อตำแหน่งผู้ร้องเรียนก็ได้ระบุชื่อหน่วยรับตรวจว่าท่านประสงค์จะร้องเรียนผู้รับตรวจคนไหนหรือร้องเรียนหน่วยรับตรวจหน่วยใด แล้วก็ในกรณีต่างๆที่ท่านร้องเรียนเนี่ยมันมีบุคคลมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องมีวันเวลาในการกระทำผิดไหมมีช่วงเวลาในการกระทำความผิดไหมมีสถานที่ในการกระทำความผิดหรือว่า มีพฤติกรรมมีพฤติการในการกระทำความผิดที่เพียงพอที่สตงจะดำเนินการตรวจสอบได้หรือเปล่าแล้วก็ประการที่ท้ายจะต้องไม่เป็นเรื่องที่สตงเคยตรวจมาแล้วถ้าสตงตรวจมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องซ้ำการที่เราจะไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการตรวจซ้ำแล้วก็มันจะซ้ำเติมผู้ที่ได้รับการกระทำเพราะว่าเมื่อสตงตรวจไปแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งผลการตรวจสอบไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์สี่ประการที่สำนักงานจะใช้ในการกลั่นกรองว่าเรื่องไหนที่เราจะรับไว้ตรวจสอบครับผม
ครับ คุณอมรพัฒน์ครับ คือมันจะมีหลายเรื่องร้องเรียนมากนะครับ ที่บางทีก็เอ๊ะทำไมถึงไม่ตรวจเรื่องนี้ให้ ก็อย่างที่ท่านผู้ตรวจนำเรียนนะครับ ว่ามันมีหลักเกณฑ์ของเราเนี่ยคร่าวๆเนี่ยสี่หลักเกณฑ์หลักๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติมันไม่ได้เข้าสี่หลักเกณฑ์เนี้ย มันไม่ได้อยู่ในหน้าที่และอำนาจของสตงหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ย เรื่องร้องเรียนนั้นมันจะต้องดำเนินการยังไงต่อครับ หรือว่า เข้าหลักเกณฑ์บางส่วนไม่เข้าบางส่วน อันนี้เรามีวิธีการจัดการกับเรื่องอย่างนี้ยังไงครับ
อ๋อครับผมดีครับผมอันนี้อยากฝากทางประชาชนหรือว่าผู้รับชมรับฟังเนี่ยถ้าท่านจะประสงค์ที่ร้องเรียน เรื่องร้องเรียนเนี่ยจริงๆแล้วท่านควรจะแสดงตัวตนว่าท่านเป็นใครอยากจะร้องเรียนใครแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยแม้เป็นบัตรสนเท่ห์หรือว่าเป็นเรื่องร้องเรียนที่ไม่ระบุชื่อตัวบุคคลอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยสตงอาจจะรับไว้ได้ถ้าเรื่องนั้นมันสำคัญแล้วก็มีพฤติกรรมมีรายละเอียดที่สตงจะตรวจสอบได้อันนี้สตงก็จะรับไว้ตรวจสอบเรื่องร้องเรียนได้เหมือนกันครับผม กับอีกส่วนหนึ่งเรื่องร้องเรียนที่เราไม่รับไว้ตรวจสอบเราไม่ได้ทิ้งเสียทีเดียวเพราะว่ามันก็จะเป็นเบาะแสอย่างที่บอกแล้วล่ะประชาชนคือเบาะแสที่สำคัญในการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องร้องเรียนเนี่ยถึงแม้เราไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าหลักเกณฑ์ในสี่ประการที่เราจะรับไว้ตรวจถ้าครบสี่ประการเนี่ยยังไงสตงต้องตรวจทุกเรื่องครับผม แต่ว่าอาจจะช้าบ้างเพราะว่าเรามีบุคลากรจำกัดเราก็จะจัดลำดับความสำคัญแต่ว่าเรื่องนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะเอาข้อมูลตรงนี้แหละ ข้อมูลที่ประชาชนร้องเรียนขึ้นมาบางครั้งพฤติกรรมยังไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราประเมินความเสี่ยงเพื่อคัดเลือกหน่วยรับตรวจอย่างที่ผมบอกแล้วว่าที่มาในการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายของเราเนี่ยมันนอกจากตรวจเรื่องร้องเรียนแล้วเราจะตรวจจากการคัดเลือกหรือการประเมินความเสี่ยงเพราะฉะนั้นหน่วยที่มันมีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงในระดับหนึ่งซึ่งเราสามารถจะเอามาประกอบที่จะมาประเมินความเสี่ยงถ้าเราเห็นว่าเรื่องนั้นมันมีความเสี่ยงเราก็จะเอามาตรวจครับผม
ค่ะ คือถ้าเกิดกรณีที่บาง บางเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องของการใช้เงินแผ่นดินจริงๆอะนะ แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของสตง แต่ว่ามันเป็นการใช้เงินแผ่นดินน่ะ ซึ่งใครๆก็คิดว่าเงินแผ่นดินน่ะมันเป็นเรื่องของสตงเนาะ คราวเนี้ยถ้าเรื่องร้องเรียนนั้นมันไม่ได้อยู่อำนาจของสตงแล้วมันจะต้องทำยังไงกับเรื่องร้องเรียนอย่างนั้นนะคะ
ครับ อ๋อครับผมที่ตรงนี้มันจะมีในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปัจจุบันกับในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขององค์กรอิสระทั้ง สี่ห้า องค์กรไม่ว่าจะเป็นสตง ปปช ผู้ตรวจการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะมีกำหนดไว้คณะกรรมาธิการที่ยกร่างเนี่ยท่านต้องการให้องค์กรอิสระต่างๆเนี่ยร่วมมือกันทำงานครับผม
ค่ะ
เพราะนั้นในมาตราหกเนี่ยของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินก็จึงกำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าเรื่องต่างๆเนี่ยให้องค์กรอิสระเนี่ยร่วมมือกันตรวจสอบเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เพราะนั้นถ้าเรื่องร้องเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเป็นเรื่องร้องเรียนเนี่ยถ้าร้องหลายๆหน่วยแล้วเรื่องนั้นเผอิญเขาร้องมาที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแล้วเนี่ยทั้งเรื่องมันไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่การตรวจสอบของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย เรายังไม่ได้ทิ้งไปทีเดียวเราก็จะย้อนกลับมาดูว่าแล้วเรื่องพวกนี้มันอยู่ในหน้าที่และอำนาจขององค์กรอิสระอื่นหรือไม่ครับผมถ้าเรื่องนั้นอยู่ในหน้าที่และอำนาจขององค์กรอิสระอื่นเนี่ยท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะเสนอคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเพื่อส่งเรื่องให้องค์กรอิสระนั้นๆไปที่เขามีอำนาจหน้าที่ไปดำเนินการต่อเรื่องจะไม่ถูกทิ้งครับผมของประชาชนเหมือนกันที่ประชาชนไปร้องที่หน่วยงานอื่นแล้วมันเป็นเรื่องที่อยู่ในภาระหน้าที่ของสตงองค์กรอิสระอื่นเขาก็จะใช้ความร่วมมือเรามีประกาศองค์กรอิสระร่วมกันเนี่ยเราจะมีความร่วมมือที่จะส่งต่อเรื่องต่อกันครับผม
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางประเด็นมันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแต่มันมีบางประเด็นที่ไม่อยู่ในอำนาจของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเพราะฉะนั้นในประเด็นที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยสตงก็จะดำเนินการตรวจสอบแต่ว่าถ้าเรื่องไหนในบางประเด็นที่มันไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่สตงก็จะส่งประเด็นที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระอื่นเนี่ยส่งไปให้องค์กรอิสระนั้นดำเนินการตรวจสอบครับ
อ๋อ ค่ะ ขอถามต่อยอดตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหม
ครับผม
บอกว่าถ้าส่งไปให้องค์กรอิสระอื่นในการตรวจสอบเนี่ย หลักการเลยค่ะ เวลามีเรื่องร้องเรียนเนี่ย มันสามารถอยู่ในองค์กรอิสระหลาย ๆ องค์กรพร้อมกันได้ไหมเออ
ได้ครับผม
แล้วแต่ประเด็นใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมไปว่าเรื่องบางเรื่องผมยกตัวอย่างเรื่องบางเรื่อง
ค่ะ
สมมุติ ผู้ร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนว่า มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วมีการทุจริต แล้วก็มีการหัวราคามีการหัวกัน การหัวกันเนี่ยมันเป็นความผิดตามกฎหมายที่เราเรียกว่าบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐอย่างเงี้ยครับผมถ้าเป็นเรื่องหัวถ้าเป็นเรื่องร้องการจัดซื้อจัดจ้างแล้วเป็นเรื่องหัวผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ย กรณีดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องอำนาจที่เกี่ยวพันระหว่างสตงกับปปชครับผมถ้าเป็นเรื่องแบบเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนื่องจากความผิดในเรื่องความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันเป็นอำนาจไต่สวนโดยตรงของคณะกรรมการปปชเรื่องอย่างเงี้ยสตงจะตรวจข้อมูลเบื้องต้นดูข้อมูลเบื้องต้นว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ในเรื่องของพรบหัวไหมถ้าเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะส่งเรื่องนี้โดยผ่านคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยส่งไปให้ปปชเพื่อเขาดำเนินการไต่สวนต่อไปครับผม ถ้าเป็นเรื่องทุจริตทั่วๆไป เรื่องการใช้จ่ายเงินเนี่ย แล้วร้องว่ามันมีการทุจริตด้วยกรณีนี้มันก็จะเป็นอำนาจของสตงถ้าเป็นกรณีดังกล่าวเนี้ยสตงจะตรวจจนเสร็จกระบวนการครับผมเสร็จจนกระบวนการแล้วถ้าเราพบว่าทุจริตเราก็จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปชหรือว่าหน่วยงานองค์กรอิสระอื่นที่เกี่ยวข้องต่อไปครับผม
อ๋อ ค่ะ เสียดายเวลาเราหมดก่อนนะคะ แต่เรื่องของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายมันยังไม่จบนะคุณผู้ฟังคะ สงสัยเดี๋ยวต้องมีภาคสองในการที่จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่วันนี้เราคุยกันได้ในประเด็นอย่างน้อยๆเราก็ได้ในเรื่องของความหมายของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย เรื่องหรือประเด็นในการที่เราจะรับไว้ในการตรวจสอบ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของเงินแผ่นดินแต่ว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของสตง อ้าวก็ยังไม่ไม่ได้ทิ้งเรื่องของคุณส่งต่อไปให้กับองค์กรที่เขาสามารถที่จะดูแลตรงนี้ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายที่เรานำมาฝากกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณค่ะ วิทยากรของเรานะคะ ท่านผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคุณอรุณสังทองค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง รวมไปถึงช่องทางของสตงด้วยนะคะ
ครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้ทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel นะครับของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภานะครับก็คือ สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และสาระความรู้ดีๆต่างๆเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นผลการตรวจสอบเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ กฎหมายต่างๆนะครับ รวมถึงช่องทางการร้องเรียนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึงแอปพลิเคชัน X ด้วยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เวลาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิทยากรของเราคุณอรุณสังทอง ผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องรวมถึงดิฉันนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์